นี่ไงถั่วฝักยาวของพ่อ อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ที่เรา ตอนนั้นพ่อปลูกไปคราวที่แล้ว นี่จ้า ออกฝักแล้วใกล้ได้กินแล้ว ยาวไปนู่น นี่นะคะ ถั่วฝักยาวของพ่อ เห็นไหม เมนูวันนี้นะคะ ได้ถั่วมาเดี๋ยวจะผัดถั่วใส่ไข่ ถั่วสดๆจากพี่ลุนะคะ แล้วก็แกงไก่ใส่ฟัก
อย่าเฝ้าหอมใส่
อ๋อใส่ตะไคร้แล้วก็พริกเนาะตำก่อนเครื่องแกงนะจ๊ะ พริกแกงของเราเรียบร้อย
มันกระเดา
มีฟักมีไก่
เกิดเดือดร้อนอีกมันมา
และที่ขาดไม่ได้
ลายๆเกิดเดือดร้อนอีกมัน่มา
นี
พอแล้วใช่ไหมถั่วน่ะ
ผักจะหั่นอยู่ไอ้นี่
อีตู
ผักไม้แดงรัก
ไอ้แมงลัก
จ้า
อีตู มา
อย่างนี้เนาะคั่วก่อนเนาะ
ใช่ ใบมะกรูดอยู่ไหนอ่ะ
คั่วจนสุกเลยป่ะ
ค่ะ
อ๋อ
คั่วสุก
แล้วก็เติมน้ำ
เติมเครื่องปรุงแล้วก็เติมน้ำ
แล้วก็ใส่ฟักที่หลัง
ใช่
โอ้ใส่ไก่คั่วแบบนี้นะคะกับพริกแกง ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยใกล้แล้วใกล้แล้วอ้าวปรุงแล้วใช่ไหมไก่สุกแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ ใส่นิดนึง ให้มันนัว จ้า ขอบคุณ อันนี้หน่อยนึง
ผงนัว
อย่างเงี้ย ปลานิดนึง
น้ำปลานิดนึง
แซ่บลำลำ
สวยสันนะ
กินขาดเลย
จนเปื่อยหน่อยๆแล้วก็เติมน้ำแล้วค่อยใส่ฟักใช่ไหม
ใช่
เราปรุงให้มันเข้าเนื้อเนาะพี่รู้เนาะ
ค่ะใส่เครื่องปรุง
ตุนให้มันเข้าเนื้อก่อน
ให้มันนัว
หอมขนาด
พ่อว่าหอมอะไร
นะ
แกงไก่บ้านนะคะ ไก่สุกแล้วค่ะ เติมปลาร้าไปหน่อยนึง
เวลาได้เบิ่งคลิปเจ้าของแล้วก็ภาคเป็นได้แบบเนี้ย
เติมปลาร้าไปจะได้นัวๆค่ะ
เนาะให้มันเข้าเนื้อเนาะ เราต้องกินอาจจะนานหน่อยเพราะว่าของอร่อยต้องใจเย็นๆรอนาน
จ้าจ้า
กว่าจะได้กิน
โอ้ย
กรรมวิธีเยอะใครว่าอาหารอีสานทำง่ายๆไม่ง่ายนะคะ กว่าจะได้กิน เติมน้ำจ้า
ไก่ เริ่มสุกแล้วนะคะจะเติมน้ำแกงแล้วนะคะ
กินสดเนาะ
เอาน้ำให้มันมีน้ำในได้เยอะเพราะว่าสีสด หมักแฟงมันบ่ออกน้ำเท่าไหร่ดอก
อีกพี่รู้พวกเต่าชอบซดน้ำ
ใส่น้ำลายมันจะเป็น รวงน้ำ จะไม่นัว
แล้วก็ตุ๋นไว้ก่อนแล้วค่อยใส่แฟง
น้ำแฟงก็ออกมา
ตุ๋นเอาไว้จ้ะแล้วเดี๋ยวค่อยใส่แฟง
ไก่เดือดแล้ว
เดือดบุบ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 แล้วนะจ๊ะเราจะใส่
จะลงแฟงแล้วค่ะ
หมดเลย แฟงอ่อนๆเนาะ
จ้า ใบแมงลักตามหลัง
จ้ารอเดือดแล้วก็ใส่แมงลักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อื
น่ากินมาก
เนาะ จ้า สวยงามมาก โอ้ไก่ได้ที่แล้วนะจ๊ะ
ที่แล้วค่ะ
เนาะ
นี่น่องน่องน่อง
เดือดบุบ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 
อาจจะชิมก่อนนะคราวนี้ว่ามัน แซ่บบอ
น้ำมันก็เยอะอยู่เนาะโอ้สดน้ำแซ่บๆเนาะ เดือดบุบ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 นะคะ
ต้องเติมปลาร้าจังเลยเนี่ย
อืม
น้ำแฟงกับอันออกมา
ทานแล้วนะจ๊ะ
ได้รสชาติแล้ว
ใส่
ขั้นตอนสุดท้าย
ใบแมงลัก แล้วก็มีลูกโดด
มีลูกโดดด้วย
หอมๆเลยเนาะ
ว้าว แมงลักทุ่งนา
เนาะสุดยอด
ธรรมชาติเรา
โอ้หอมมาก เช้าเช้าสดอร่อยคล่องคอ อันนี้ผัดถั่วใส่ไข่นะจ๊ะถั่วเราจะซอยแบบนี้นะคะ คั่วกระเทียมให้หอม
ถ่านเนาะมันบังคับไม่ได้เหมือนแก๊สอะ
ๆเนาะเออ นอกมันบังคับไม่ได้เหมือนแก๊ส ใส่ถั่วลงไปจ้า เนาะ ถั่วอ่อนๆเก็บจากต้นเมื่อเช้าพี่ลูกเก็บมาให้
จ้ะปลูกเอง พี่สาวปลูกเอง
มีสีคือธรรมชาติเลย
อันเก่าบอกเลย
แมน
อ๋อเถาที่อยู่ตรงบ่อปลานะโอ้
ใช่ค่ะ ตั้งนานแล้วนั่นน่ะ หลายเดือนแล้วน่ะ
ใส่เกลือนิดนึงสูตรเจ๊นะจ๊ะใส่เกลือนิดนึง เนาะ
แมนแมน ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงปรุงรสนะจ๊ะ กินเป็นมื้อเช้านี่น่าจะแซ่บเนาะเบาๆคลีนคลีน
ใช่ค่ะ รสดีหน่อยนึงจ้ะ
จ้า
เพื่อความ
อูมามิ
กลมกล่อม
อูมามิ
น้อยหนึ่ง
จ้า น้ำมันหอย
ไอ้อย่างแม่
ผัดไปมีผู้ชายแอบมองนี่นะคะ บักเขียบ เพราะว่าบักเราเรียกกับผู้ชายเนาะ บักเขียบแอบมอง
ระวังบักแตนจะมา
<laughs> บักแตนจะมาหาสาวแต๋ว แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป โอ้เจ๊ไข่คือเยอะกว่าถั่ว ไข่หมดแล้วมั้งหรือไง อ๋อ เดี๋ยวมันจะค่อยๆใช่ไหม
เดี๋ยวเจียวไป
เออ พอทันแล้ว หมกไว้ก่อนนะจ๊ะ ให้ไข่สุก อย่าคนมาก เดี๋ยวมันจะคาวเนาะ โอเค ไข่ ผัดถั่วบ้านๆนะจ๊ะ หอมสีสันสวยสดงดงาม
ค่ะ เรายังไม่ได้ใส่น้ำตาลหน่อยนึงเนาะ
เนาะ ยังไม่ได้ใส่น้ำตาล ตัด
ใช่ ตัดรสหน่อยนึง
ใช่ ตัดรสชาติ มันจะได้มีความกลมกล่อม
ไปล้างอีกแมงวันมันนัวๆนะเลย เอาน้ำ
น้ำตาลนิดนึง
ถ้าว่างก็มา ได้ยินบ่เฮีย มาเฮ็ดสู่กันกิน
นี่ถั่วของพ่อที่พ่อปลูกวันก่อน วันนั้นมามันยังเล็กอยู่เลยเนาะ 2 วัน 3 วันเองยาวแล้ว
มารอบนี้
เห็นผลผลิตแล้ว กรอบหวานไหมพี่จิตร เนาะ หักสักกิ่ง หวานมากเลยเนาะ
เดี๋ยวใหม่
จ้ะ ถั่วพอนะจ๊ะ เสียงกรอบเลยอ่ะ ร้อยผัดถั่วของเรา
เรียบร้อย
หาข้าวให้พ่อกับแม่กินดีกว่าไป กินข้าวนะคะ ทุกคน คุณพ่อคุณแม่ทานข้าวให้อร่อยนะ